รีวิวสีคลิปแล้วนะแม่
ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันจะมารีวิวกันเองค่ะ
การทำเฮงๆนะ วันนี้ขุนพลขายของได้ แต่เช้าเลย อ้าวเลยครับ เริ่มทำไงแล้วพูดด้วย <laughs> ก็คือเอาเงิน <laughs> เอาเงินไปลูบ ไปลูบอะไรนะ ของของเราที่เราขายเนาะ แล้วเราก็ โอ้โห กระจัดกระจายมาเมื่อกี้เขามาซื้อของนะคะ ขุนพลเชียร์ขายได้ ได้เท่าไหร่นับสิ ได้กี่บาท <laughs> ตลกอะไรอะลูก ตลกตัวเองเหรอ เออ ถ้าเกิดขุนพลวันไหนอยู่
หนึ่ง
ขายแรกๆได้ขุนพลก็จะขอทำเฮงๆนะคะ
สอง สาม
อ่า
สี่ ห้า หก
ได้กี่บาทลูก
หก
หกบาท
เ
นี่จ่ายแบงค์ยี่สิบซื้อขนมไปแล้วด้วยอีกยี่สิบบาท
ฮงเฮง สำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอทำอีกครับ
อ้าวทำอีกอ่ะ <laughs> อ่า ดูสิ จริงๆแล้วอ่ะ นี่ได้มากได้อีกยี่สิบบาทนะ แต่ว่าเอาไปซื้อขนมมาแล้ว แม่เห็นแม่ก็น้ำลายจะไหลละ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเฮงๆจบยัง เอางั้นแค่นี้นะ สวัสดีครับ